ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่อง 5.1 ประเทศไทย อดีตที่สอง หลังจากที่รอคอยคุณบอลจักรวาลผีมาเล่ากว่า1 ปีครึ่ง ทางทีมงานจึงไม่พลาดที่จะนำเรื่อง 5.1 ประเทศไทย อดีตที่สองมาย้อนรอยเรื่องเล่ากัน เพราะในเรื่องนี้มีเนื้อหาที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมโบราณของภาคเหนือ อย่างเรือนกาแล หัมยนต์ และยังรวมไปถึงเพชรตาแมว อัญมณีสุดล้ำค่าอีกด้วย เรือนกาแล สถาปัตยกรรมโบราณของชาวล้านนาในทางภาคเหนือ คำว่า กาแล สันนิษฐานว่ามาจากคำว่า กะเหล เป็นภาษาถิ่นของชาวล้านนา มีความหมายว่า กากบาท ฉะนั้นบนจั่วของเรือนกาแล จึงมีลักษณะที่เป็นแผ่นไม้แกะสลักที่นำมาไขว้กันเป็นกากบาท เรือนกาแลในส่วนใหญ่ จะเป็นที่พักอาศัยของชนชั้นสูงในสังคม ตัวเรือนจะสร้างด้วยไม้เนื้อแข็ง หรือไม้จริงทั้งหมด จึงเป็นเรือนที่มีความแข็งแรงคงทน ลักษณะพิเศษของเรือนกาแล แน่นอนว่าจะอยู่ที่จั่ว เพราะเป็นแผ่นไม้ที่แกะสลักอย่างงดงาม ซึ่งความสวยงามและความประณีตในแต่ละเรือน จะบ่งบอกถึงฐานะและรสนิยมของเจ้าของเรือนอีกด้วย แต่ในปัจจุบันชาวล้านนาจะเรียกเรือนกาแลว่า เฮือนบ่าเก่า เฮือน แปลว่าเรือน หรือบ้าน และบ่าเก่า แปลว่าโบราณ ที่แปลว่าบ้านโบราณนั่นเอง ต่อมา หัมยนต์ มาจากคำว่า หำ แปลว่าอัณฑะ ซึ่งเป็นแหล่งรวมพลังงานของเพศชาย เป็นศัพท์ไทยยวน หรือคำเมืองนั่นเอง กับคำว่ายนต์ แปลว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับการปกป้องรักษา เป็นรากศัพท์มาจากสันสกฤตในคำว่า ยัน ในคติของล้านนา หัมยนต์ ถือเป็นยันอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อขับไล่และป้องกันสิ่งชั่วร้าย และภัยอันตรายต่างๆ ดังจะเห็นได้ว่า ส่วนใหญ่หัมยนต์จะอยู่ที่ด้านบน ประตูทางเข้าของโบสถ์ วิหาร หรือห้องต่างๆในบ้านเรือน ในคติความเชื่อของชาวพุทธนิกายมหายาน จะเรียกว่า อรหัมยันตระ คือยันวิเศษของพระอรหันต์ ลักษณะเป็นยันทั้ง8ทิศของชาวจีน ที่นับถือพุทธมหายาน และชาวไทยล้านนา ก็ได้กร่อนคำมาเป็นหัมยนต์ในเวลาต่อมา ลักษณะของหัมยนต์ถ้าติดตามบ้านเรือนจะเป็นแผ่นไม้ติดเหนือประตูจะมีทั้งแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าและแบบบนด้านเรียบด้านล่างโค้งเว้าแต่ถ้าเป็นในศาสนสถานชายด้านล่างจะโค้งเว้าคล้ายโก่งคิ้วหรือรวงผึ้งจะติดอยู่ใต้ขื่อทางเข้าอุโบสถและวิหารไม้ที่ใช้จะนิยมเป็นไม้สักเนื้อแข็งปานกลางซึ่งง่ายต่อการขึ้นรูปในอดีตจะนิยมทำอยู่4ลวดลายได้แก่ 1. ลายขดพญานาค 2. ลายซุ้มแก้ว 3. ลายเมฆและ 4. ลายเครือหรือลายเถา แต่หลังจากนั้นก็มีลวดลายอื่นๆเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นลายมงคล ลายมงคล108ในพุทธศาสนาลายธรรมชาติลายพันธุ์พฤกษาลายตัวภาพลายฝรั่งและลายวินเทจ ต่อมาเพชรตาแมวอัญมณีอันทรงคุณค่าในตำนานเล่าว่าจะมีเทพที่ลงมาจุติเป็นแมวอย่างโลกมนุษย์เพื่อมาสั่งสมบารมีและชดใช้กรรมของตนและจะนำแก้วสารพัดนึกที่เป็นของวิเศษคู่กายลงมาด้วยเมื่อเทพในร่างของแมวหมดกรรมจากโลกมนุษย์ไป ก็จะทิ้งแก้วสารพัดนึกของตนไว้ให้แก่ผู้ที่เลี้ยงเพื่อตอบแทนบุญคุณซึ่งแก้วสารพัดนึกที่ว่านั้นคือเพชรตาแมวนั่นเอง เมื่อมองในทางวิทยาศาสตร์ก็เป็นที่รู้กันดีว่าเพชรตาแมวนั้นเกิดจากโรคต้อกระจกของแมวจึงทำให้ตาของแมวมีความผิดปกติเมื่อแมวตายลงไปแล้วดวงตาจะแข็งจนเป็นลักษณะคล้ายหินทำให้เป็นที่มาของเพชรตาแมวนั่นเอง แต่ในอีกมุมหนึ่งของต่างประเทศเพชรตาแมวเป็นกลุ่มแร่คริสโซเบลสีกับลายจะคล้ายกับแก้วตาแมวและชื่อนี้ยังเป็นการเรียกอาการของโรคที่เกี่ยวกับต้อกระจกแมวอีกด้วย นอกจากนั้นเพชรตาแมวเกิดจากหลายปัจจัยเช่นเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟที่มีลาวาทับถมเป็นจำนวนมากพร้อมทั้งมีความชื้นและการเปลี่ยนแปลงชั้นใต้ดินมาเรื่อยๆจนมาเป็น Cat Eye Stone ซึ่งจะมีลักษณะที่แวววาวสวยงามคล้ายดวงตาของแมวที่เสมือนว่ายังมีชีวิตอยู่เลย การฟังเรื่องเล่านอกจากจะได้ความบันเทิงแล้วเรื่องเล่าบางเรื่องจะแฝงอะไรอยู่ในนั้นอย่างเช่นในเรื่องนี้มีทั้งสถาปัตยกรรมไทยล้านนาที่แฝงคติต่างๆไว้ความเชื่อโบราณเช่นอาคมของควานช้างที่จริงๆแล้วเป็นการนับถือผีอย่างพระเทพกรรม รวมไปถึงบทสวดต่างๆที่มีทั้งคุณและโทษหากแต่เราฟังอย่างมีวิจารณญาณแล้วสิ่งที่ได้กลับไปจะมากกว่าการฟังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงอย่างแน่นอน